ใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นใจย็นครับใจเย็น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 ใจย็นครับ

อ๋อปรพหลอนะครับมาเบืองนั <il> uh, ่นะครับมาเบืองนมนะครับดูไล้ความสดใเจ้าหน้าที่เพิ่นําลครับอภัพี่น้องนครับผมงอดหลดคุ้นขอนะครับ้อนี้ขอเลยนะครับห่างนะครับห่างกั้มไก้นะครับยาเด้อเพราะตอนนี้คนไทยคิดไปแล้วนะครับอยากมาต่า พ่อนะครับพ่อพ่อไอเย็นๆพี่น้องเต็มไปดคนไทยน้ำจืคนไทยเราก็กำชับอยู่สองเรื่องใหญ่ๆนะฮะว่าประการแรกก็คือจะต้องเป็นไปตามประกาศจังหวัดนะฮะที่มีเงื่อนไขไว้เดิมก็คือความที่หนึ่งจะต้องผ่านกระบ,บวนการในการขอ นะครับผ่านทางวัฒนธรรมผ่านทางอะไรต่างๆขึ้นมาภาคประชาชนแล้วก็ต้องมีผู้รับผิดชอบทางแพง่งทางอาญานะครับมีรูปลักษณะของการทำพณีก็คือจะต้องขออนุญาตในประการที่สองขนาดบ้างไฟเนี่ยก็อยู่ต้องอยู่ในภายใต้ขนาดที่ได้รับอนุญาตเท่านั้นนะครับส่วนว่าในอนาคตจะเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขอะไรต่างๆก็คงจะต้องมีการประชุมปรึกษาหารือก,กันเพื่อที่จะทำประกาศทำอะไรใหม่ ขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับคือก็ต้องให้ตรวจสอบว่าที่จริงนะครับว่าการกระทําดังกล่าวเนี่ยมันมันมันเหมาะสมหรือเปล่าเพราะว่าเจ้าที่เราก็ไปทํางานตามตามที่ทางจังหวัดได้สั่งการแล้วก็ทําตามเงื่อนไขของเราได้วางกติกากันไว้ก่อนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องประชาชนจะต้องเข้าใจนะครับในส่วนนี้ว่าการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยเพื่อเราจะให้เป็นไป,นปนตามกฎหมายระเบียบแบบแผนที่กําหนดเราไม่ได้ไปกันแกล้งใครในะรมาตรฐานว่าทุกอำเภอก็ต้องปฏิบัติตามมาตรฐานเดียวกันครับ จะสัง่งมีการตรวจสอบไหมครับก็ต้องตรวจสอบฮะว่าตัวนี้ก็เราก็มีการสั่งตรวจสอบทั้งกรณีที่าการลักลอบจุดกับเรื่องของอาการที่มีเ,เหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นนะครับรวมทั้งก็ให้ตรวจสอบไปถึงว่ากรณีการลักลอบเนี่ยมีข้าราชการมีกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือใครต่างๆไปมีส่วนรู้เห็นอะไรต่างๆหรือไม่ตอนนี้ผมก็เร่งรัดให้ตรวจสอบแล้วก็รายงานข้อเท็จจริงมา ว่าไม่เคยเป็นประธานกับการเรั่ในส่วนนี้ตอนนี้ให,ให,ให้ให้ทางอำเภอเขาดําเนินการก่อนแล้วก็ให้รายงานมาจังหวัดถ้าจังหวัดเห็นว่าไม่เหมาะสมหรือเราได้ข้อเท็จจริงที่ไม่ไม่เป็นที่คิดว่าไม่สมบูรณ์เนี่ยเราก็จะดําเนินการต่อเน,นื่องทีนนะี้